คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะคะก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับไก่โอ๊กอีกเช่นเคยนะจ๊ะเพื่อนๆวันนี้นะก็มาพร้อมเกมงานเลี้ยงราชินีนะ The Queen Banquet นะของค่าย pg วันนี้พกทุนมาห้าร้อยเดี๋ยวมาดูกันซิว่าวันนี้ทุนห้าร้อยจะรุ่งหรือจะร่วงนะมาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะจ๊ะมาเริ่มต้นที่ bet ยี่เลยเด้อทุนห้าร้อยวัด bet ยี่จะรอดไม่รอดนะ เดี๋ยวนี้จะลองปั่นดูก่อน เอ้า กดไม่กี่ทีก็เข้า free game โอ้โห พูดยังไม่ทันขาดคำ โอ้โห เดี๋ยวมาลุ้นกัน free game แรกของเรา อ้าว อย่าบอกนะว่าเกมค้าง เออ ไม่ค้างนะ มาเดี๋ยวมาลุ้นกัน free game แรกของเราจะแตกหรือเปล่านะ กับเกมงานเลี้ยงราชินี เกมนี้ไม่ได้เล่นนานแล้วนะเพื่อนๆ มาดูซิวันนี้อนนี่จะใจดีแจกหรือเปล่านะ เกมนี้มันจะดูดูยากๆหน่อยนะเพื่อนๆนะ ไอ้เรียวตรงนี้มันมาอยู่ข้างล่างปกติมันจะอยู่ข้างบนนะ โอ้โห เคแถวแรกมาเคแถวแรกฮัลโหล โอ้โหไม่มาว่ะ สองหมุนสุดท้าย หมุนสุดท้ายว่ายังไง สุดท้ายแถมหรือเปล่า โอ้โห สุดท้ายและท้ายสุด ฟรีเกมแรกก็ขิดเลยนะ ได้มาสองร้อยหกบาท อุ้ย ไม่แตก ปั่นเข้าฟรี bet ยี่นะ ได้มาสองร้อยหกบาท หัวจะปวด มาไปกันต่อ อย่าไปยอมนะ ไปให้สุดแล้วหยุดที่หมดตูด สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะ ชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไก่โอ๊กกันด้วยเด้อ ใครที่ยังไม่กด subscribe นะจ๊ะก็ฝากกดให้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ไก่โอ๊กลงนะ โอ้มันจะรอดไหมเนี่ย เออได้อยู่ อนนี่จ๋า เออ โอ้เกมไม่ค่อยไหลเลยนะแตกทีเดียวแล้วหยุดไม่คอมโบต่ออู้แล้วก็มาแล้ว free game ช็อตแก้ตัวรอบนี้ scatter ห้าตัวสิบสองหมุนฟรีเดี๋ยวมารุ้นกัน free game รอบนี้จะแก้ตัวได้สำเร็จหรือเปล่านะ โอ้ยเกือบสุดแถวละร้างกระดานเลยนะช็อตเมื่อกี้เสียดายยังไม่มีตัวคูณนะ เขาแบบไหลๆเขาแบบไหลๆเออ จังหวะนี้ ยังไงโอ้โหไม่ไหลต่อเลยแตกทีเดียวแล้วหยุดนะ อุ้ยสุดแถวคูณสี่เขาให้เรียบร้อยเอาดีก็มาดิครับไหลแจ็คต่อจังหวะนี้คูณหก โอ้เสียดายเอแถวแรกไม่ลงนะเมื่อกี้ ได้ไปเท่าไหร่จ๊ะ เงินรางวัล super mega หนึ่งพันหนึ่งร้อยกับอีกเก้าสิบห้าบาทนะอ่ะเหลืออยู่ห้าหมุนตอนนี้กับตัวคูณเจ็ด ยังไง ยังไงซิ คิวแถวแรกมาหรือเปล่าไม่ลง เออมันใช่ตัวเดียวกันไหมโอ้กิมจินะ นึกว่าตกบกไม่ใช่ มาเหลือสองหมุน สองหมุนยังเอ้ยฟรีในฟรีหรือเปล่า scatter อีกหนึ่งตัวจะมาไหม โอ้โหยังได้ลุ้นอยู่นะ มาหรือเปล่า ฮัลโหลโอ้โหไม่มาแต่ยังได้ลุ้นอยู่นะช็อตนี้ยังไง โอ้โหจังหวะนี้ไหล Q ต่อสุดแถวนะแล้ว Q ก็ยังเปลี่ยนเป็น วาย คู่เรียบร้อยคูณสิบสองยังไงช็อตนี้ โอ้โห scatter อีกหนึ่งตัวจะมาหรือเปล่า โอ้ scatter ยังไม่มานะคูณสิบสามเขาให้แล้วก็เรียบร้อยอุ้ย ขอ scatter เอ้ามาแล้วนะมาแถวล่าง scatter โหฟรีในฟรีก็มานะ โอ้ยสุดจัดสุดจัดประหลัดบอก ประหลัดไม่ได้บอกนะประหลัดตายก่อนเธอได้ไปเท่าไหร่จ๊ะ เงินรางวัล super mega สามพันเจ็ดร้อยกับอีกแปดสิบสองบาทนะเพื่อนๆได้หมุนฟรีมาเพิ่มอีกสิบหมุนนะโหฟรีในฟรีก็มาอุ้ยฟรีเกมนี้บวกไป ห้าพัน กว่านะโหดู ยังไงอุ้ย ปาดดูไวก่อนดูไวจังหวะนี้คูณสิบเจ็ดเข้าให้ เรียบร้อยไปอีก ไหลไม่หยุดฉุดไม่อยู่นะ เงินรางวัล super mega หนึ่งพันเจ็ดร้อยกับอีกยี่สิบหกบาทโอ้โหเหลืออยู่ตั้งสิบหมุนนะตอนนี้ โอ้นี่ free game bet ยี่นะจ๊ะนี่ปั่นเข้าเองนะไม่ได้ซื้อ free game นะ ทุนเติมแรกเรามาแค่ห้าร้อยตอนนี้บวกมา เจ็ดพัน กว่าอุ้ยคูณสิบแปดเรียบร้อยอุ้ยไหลเอต่อสุดแถว แล้วยังไหลต่อเอาคูณยี่สิบ อุ้ย อุ้ยเอาเรื่องจัดๆนะ โอ้เกมนี้ไม่ได้เล่นนานมากแล้วนะเพื่อนๆนะ งานเลี้ยงราชินีนะกลับมาย้ำอีกทีก็ยังแตกดีเหมือนเดิมนู้ได้ไปเท่าไหร่ช็อตนี้ เงินรางวัล super mega หนึ่งหมื่นกับอีกยี่สิบสี่บาทโอ้โหไหลช็อตเดียวบวกมาเป็นหมื่นนะเพื่อนๆ โอ้โห free game รอบนี้เดือดจัดเลยนะเข้าฟรีในฟรีด้วย โอ้สามหมุนสุดท้ายตัวคูณยี่สิบสองนะตอนนี้ ยังไง สุดท้ายแถมหรือเปล่าเออสุดท้ายก็ยังได้อยู่นะ เอไหมแถวสองเออ สวยคูณยี่สิบสามเข้าให้ คูณยี่สิบสี่เอาเอาดิเอาดิ โอ้โหเสียดายไม่ไหลต่อเสียดายวายนะใช้ไม่หมด โอ้ยปิดท้ายได้อย่างสวยงามนะได้อีก สองพันหกร้อย กับอีกยี่สิบหกบาทสองหกสองหกนะ โอ้ free game รอบนี้เดือดจัดนะเพื่อนจบที่คูณยี่สิบห้า แล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะเข้าฟรีในฟรีได้ทั้งหมดยี่สิบสองหมุนฟรีนะเพื่อนๆได้เงินรางวัลรวมมา หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย กับอีกสิบหกบาทโอ้โหบวกมาเกือบ สองหมื่น นะฟรีเกมนี้ อู้เหลือจะเชื่อนะอนนี่ของเรานะงานเลี้ยงราชินีนะทุนเติมแรกมาแค่ห้าร้อยตอนนี้บวกมา สองหมื่นหนึ่งร้อย กับอีกสามสิบสามบาทพอสิจ้ารออะไรนะบวกมาตั้ง สองหมื่น นะใครมันจะไปเล่นต่อเออไก่โอ๊คคนหนึ่งเราไม่ไปต่อนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากจะเล่นตามก็ไปดูกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะจ๊ะปักหมุดไว้ให้แล้วนะกดเข้าไปที่ลิงก์กันได้เลยวันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับการรับชมนะชมแล้วก็ ชมแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เกลกันด้วยเด้อวันนี้เกลต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีค่ะ